จ้าขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าคิวยาวช่วงนี้ลูกเป็ดจะมีคิวเรื่อยๆเลยจ้า ลูกเป็ดจะรับคิวนะคะ คือจะเว้นเวลาไว้หนึ่งชั่วโมง เพราะว่าเนื่องจากว่าลูกค้าบางคนเขาติดธุระหรือพันนงพันหนูหรือว่ากำลังมาอยู่นะ ลูกเป็ดจะให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครึ่งชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าลูกเป็ดจะรันคิวนะคะ จะรันคิวให้ลูกค้าท่านอื่นเข้ามาด้วยเนาะ ถ้าลูกเป็ดมัวรออยู่ลูกเป็ดคงจะมารับคิวอื่นนะคะ ลูกค้าแล้วขอบคุณมากนะคะ ลูกค้าคนนี้คือเข้ามา เพราะว่าอีกคนนึงเขาเขาแบบว่าเขาไม่ได้มานะว่าจะติดธุระหรืออะไรพันไหนนะมันเลยเวลานัดแล้ว ลูกเป็ดก็เลยรับผีเข้าโอ้โห ผีเข้ามาว่าขอวอนไหวถอนงอกให้หน่อย ลูกเป็ดว่าลูกเป็ดรอคิวอยู่แต่ว่าเออ มันเลยเวลาแล้วลูกเป็ดก็เลยมารับเนาะเนื่องจากผีเขาไม่ได้ถอนงอกมาประมาณปีนึงแล้วจ้า แร่แหละนี่ลูกเป็ดก็โยได้รับทำตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงตีสามจ้าพี่น้อง โอ้ย ยืนไปเก้าชั่วโมงเลยจ้าล่าสุดเมื่อยขาเมื่อยแข้งมือนี่หงิกหมดแล้วโลมีค่าแบบว่า รู้สึกว่า อืม เราเป็นแบบว่าเป็นงานที่เรารักและลูกค้าก็ไว้ใจเราเขาปลื้มมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ผมสวยสะพรึงไปเลย ลูกค้าบอกว่ากลับมาสิบเซอีกครั้งค่ะ อยู่ใดพอต่อกลางคืนนะ ลูกเป็ดไม่ได้อาบน้ำไม่ได้แปรงฟันคือสลบเลยจ้าล่าสุด เฮ้ยช่างเนาะ คือต้องทำได้จ้าเพื่อลูกค้าจ้า